สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้า V88 ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับแพรวอีกเช่นเคยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ แพรวก็จะพามารีวิวนะคะ เป็น Isuzu D-Max นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น Spec Cab นะคะ โฉมตัว S นะคะ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะคะ หากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถกระบะ Isuzu เดิมๆนะคะ พร้อมใช้งานสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ แพรวก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ อยู่ที่ V88 สาขาลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะอ่าเอกสารในการออกรถไม่ยุ่งยากนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร ค้าขายนะคะ รับเหมาก่อสร้างนะคะอ่าหรือพนักงานบริษัท พนักงานประจำนะคะ ข้าราชการนะคะ ก็สามารถออกรถได้นะคะ อาชีพรับเงินสดก็สามารถออกรถที่ V88 ได้นะคะ คุณลูกค้า เราช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ที่ V88 ของเรานะคะ เรามีทั้งหมด สาม สาขานะคะ คุณลูกค้าสาขาแรกอยู่ที่บางพลีสมุทรปราการ สาขาที่สองอยู่ที่บางเลนนครปฐมนะคะ แล้วก็สาขาที่สามคือสาขาลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น สเปคแคปนะจ๊ะคุณลูกค้า แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ราคาถูกด้วยนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้าคันนี้ หากลูกค้าท่านใดที่ชอบนะคะ ก็รีบโทรกันเข้ามาเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า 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 สี่ ห้า นะคะอ่าเรามีการรับประกันให้หลังการขายด้วยนะคะ มีการแถมฟรี จี พี เอส ให้ หนึ่ง ปีด้วยนะคะ คุณลูกค้าอ่าแล้วก็หากลูกค้าท่านใดที่ชอบนะคะ แพรก็มีการจองออนไลน์ตอนนี้ด้วยนะคะ แพรก็จะส่งเลขบัญชีของร้านไปให้นะคะ คุณลูกค้าตอนนี้นะคะ โปรโมชั่นของเรามากมายเลยนะคะ ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นะคะ คุณลูกค้าอ่าแล้วก็ที่สำคัญนะคะ เทศกาลสงกรานต์นะคะ เราก็ไม่ปิดนะคะ เราเปิดให้บริการเช่นเคยนะคะ คุณลูกค้า คนแนะนำนะคะ รับไปเลยนะคะ ห้าพัน บาทนะคะ ตอนนี้อ่าตอนนี้นะคะ รีบโทรกันเข้ามาเลยนะคะ คันนี้นะคะ ราคาเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะจ๊ะคุณลูกค้า ที่สำคัญนะคะ ได้รถราคาถูก แล้วก็รถปีใหม่นะคะ คุณภาพดีเยี่ยมพร้อมใช้งานแบบนี้ไปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะมีถุงลมนิรภัยให้สองลูกนะคะ ภายในจะเป็นระบบไฟฟ้านะคะคุณลูกค้าอ่าเราก็จะแถมเป็นผ้ายางรองปูเท้าให้สี่ผืนด้วยนะคะ แล้วก็แถมเบาะรองนั่งตัวแคปให้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ที่หุ้มเบาะอีกหนึ่งคู่นะจ๊ะคุณลูกค้า หากลูกค้าท่านใดที่ชอบนะคะ รีบโทรกันเข้ามาเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า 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 สี่ ห้า นะคะ ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ แปดสิบสี่ งวดนะคะ คุณลูกค้า หากลูกค้าท่านใดที่ชอบนะคะ รีบโทรกันเข้ามาเลยนะคะ คุณลูกค้า แพรมีส่วนลดให้มากมายเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า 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 สี่ ห้า นะคะ ค่ะ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ